ราศีรองสุดท้าย คนเกิดราศีพฤษภเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยสุขสามจะเจริญยิ่งยศแห่หากว่าต่ำต้อยยศนั้นเสมอพง ได้มากินนักโชค
ปทุมเกณฑ์
มีปทุมเกณฑ์แล้วก็มีความเพ่นด้วย โอ้โห มีมาตรฐานเป็นราชาโชคด้วย
หลายชั้น
โอ้โห หลายทรัพย์หลายซ้อนได้โน่นได้นี่ สะดวกสบาย นะ เวลาวันที่6ไปแล้ว
ศุกร์ยกเข้าราศีสิงห์
ดาวเรือนเกิดดาวราศีเกิดดาวลัคนาเกิด ยกเข้าราศีสิงห์ อยู่ร่วมกับอังคารกับคู่มิตรอยู่ร่วมกับใครเนี่ย คู่ครองคนรักคู่ส่วน แต่ว่ามะเร็งกับพระเสาร์ มะเร็งกับพระเสาร์อยู่ในเรือนการงาน ก็ทำให้เจ้าตาเนี่ยได้ครึ่งเสียครึ่งหนึ่ง แต่ไปอยู่ในเรือนอุบาท เพราะฉะนั้นนี่ เรื่องเกี่ยวกับคู่ครองกับคนรักนี่ มีสภาวะที่ขมขื่นผะอืดผะอมอะไรสักอย่าง วันที่1ถึงวันที่1ถึงวันที่7เป็นไง ดาวการเงินเนี่ย อยู่ร่วมกับพระอาทิตย์วันที่1ถึง7เนี่ยมีโอกาสได้เงินแน่นอน เงื่อนไขสัญญาการบอกกล่าวการบังคับอะไรสักอย่างหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการเงินได้เงิน1ถึง7แล้วก็ ดาวการเงินเนี่ย เวลาวันที่
8
8ยกเข้า เรือนจันทร์ดับ เพราะนั้นนี่เรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองเรื่องเอกสารต้องระมัดระวังไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำมันก็ ดับก็ตกหล่นสูญหายได้เลยนะ ดาวการเงินเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังเมื่อไหร่ เวลาวันที่25ไปแล้วดาวการเงินเนี่ยยกเข้า
ราศีสิงห์
ราศีสิงห์ ทับเลทับกับอังคารคู่ปากเสียงวิวาทวิวาทกับใครคุณจะทะเลาะกับคู่ครองหุ้นส่วนคุณ มีปากเสียงทะเลาะวิวาทเรื่องเกี่ยวกับการเงินกับคู่ครองคนรัก นี่ เพราะนั้นพิมพ์คำว่าอะไร พิมพ์คำว่ามีปากเสียงเรื่องเกี่ยวกับการเงินกับคนรัก นะมีปากเสียงเรื่องเกี่ยวกับการเงินกับคนรัก
เรื่องเก่าๆที่เคยทำไปที่เคยทำไว้
ทีนี้เรื่องคู่ ดาวคู่ครองเนี่ยมีความแข็งแกร่ง ก็ก่อนรัดฟัดเบียดกับตัวเองก็แหละดาวพระศุกร์ เวลา30มิถุนายนเนี่ยดาวคู่ครองตัวนี้ยกเข้าราศีสิงห์มาเลยกับพระเสาร์ หมายถึงอะไรหมายถึงว่าเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ยถ้าทำงานด้วยกันอยู่ในบ้านเดียวกันเป็นกงสี แต่หักฉีกขาดแน่นอน สภาวะที่ให้คุณน้อยลงสภาวะที่ให้โทษเพิ่มรุนแรงขึ้น เป็นช่วงที่ไม่ควรเสี่ยงในเรื่องเกี่ยวอะไร ในเรื่องเกี่ยวกับการงานกับใครกับคู่ครองหุ้นส่วน ผู้ร่วม คู่กรณีคู่พันธสัญญา นี่เรื่องคู่เป็นไงไม่ดีแต่หักฉีกขาด การงาน ดาวการงานพระราหูทับตัวเอง นี่ ตั้งแต่ พระราหูตัวเนี้ยดาวการงานทับตัวเองนี่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่27มิถุนายนถึงเท่าไหร่28สิงหาคม งานทับเราเนี่ยมันก็เป็นไง งานมาหาเรา แต่เนื่องด้วยเรือนตัวนี้มันเป็นเรือนพระศุกร์ งานตัวนี้มันเป็นกาลีเพราะนั้นเนี่ย ต้องได้งานแบบไหนได้งานแบบที่เสียหายแล้วเอามาแก้ไขใหม่จะเยี่ยมมาก นะต้องงานที่มีปัญหาแล้วมาทำมันเยี่ยมมากเลยใช้ว่าเยี่ยมมาก เพราะนั้นนะต้องเอางานที่มีปัญหามีอุปสรรคแล้ว มาพลิกแพลงมาอะไรต่างๆตัวนี้จะทำให้เกิด ผลดีได้อะไรได้ นี่